พี่คะขอคลิปเอสโตหน่อย พี่คะพี่คะขอคลิปเอสโตหน่อยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเอสโตตูนแห่งดวงจันทร์และความฝันในเกม Dandy World กันค่ะ ซึ่ง Astro เนี่ยเป็นตัวละครตูนที่โผล่มาตัวแรกๆของเกม Dandy World เลยนะคะ ซึ่งจะมีรูปหนึ่งที่โผล่มาพร้อมกับ Dandy ในเกม Dandy World ซึ่ง Astro เนี่ยจะเป็นพระจันทร์เสี้ยวสีฟ้าอ่อน ด้านซ้ายของใบหน้าจะเป็นสีดำสนิทพร้อมกับดวงตารูปดาวสีขาว เขาน่าจะชอบสวมหมวกนอนสีคราม แล้วก็คลุมด้วยผ้าห่มสีน้ำเงินดอกบัว แล้วก็มีแถบสีครามล้อมรอบตัวด้วย ซึ่ง Astro น่ะจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเงียบขรึมแล้วก็รักสงบค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเป็นผู้นำในบทสนทนา แต่เขาเนี่ยมักจะชอบช่วยเหลือผู้อื่นในเรื่องของความฝันอยู่เสมอ เขาเนี่ยชอบความเงียบแล้วก็ไม่ชอบสิ่งรบกวน แต่ลึกๆแล้วเนี่ย Astro น่ะค่อนข้างที่จะห่วงใยเพื่อนๆของเขามากเลยนะคะ ซึ่ง Astro เนี่ยมีรหัสย่อเป็น เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สอง ซึ่งตัว M เนี่ยอาจจะหมายถึง Main Character ซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครหลักในซีรีส์ Dandy World เพราะว่าเขาเนี่ยเคยมีรูปตอนเด็กถ่ายคู่กับ Dandy ด้วยนะ แถมหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเขาเนี่ยมีสี่แขนหรือว่าสองแขน เพราะว่าเขาเนี่ยมีผ้าห่มคอยคลุมตัวเขาอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเนี่ยอาจจะมีสี่แขนอยู่ภายใต้ผ้าห่มนั้นก็เป็นไปได้ แล้วทุกคนเนี่ยคิดว่า Astro มีสองแขนหรือว่าสี่แขนลองคอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะ